สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ทีมช้างยูไนเต็ดพบกับดอกบัวยูไนเต็ดเตะที่บ้านของช้างสเตเดียม ช้างรบพบกับจอมงดงาม เริ่มมาทีมช้างยูไนเต็ดก็ได้บุกเลย นายกองหนุนปัญญานั้นได้ยิงเล่นทาง เอาต้นดันเข้าไป แต่ผู้รักษาประตูจากทีมดอกบัวนายหนีจากบ้านนั้นไม่คณามือเลยรับไม่ได้ นักเตะของทีม ดอกบัวนายแก่เกินครัวนั้นก็ได้บุกวิ่งไปด้วยความบ้าระห่ำวิ่งไปมีกรรมการอยู่ข้างหน้ามีกรรมการอยู่ข้างหน้านั้นแต่ว่านายแก่ก็วิ่งต่อไปแล้วก็ แล้วก็วิ่งชน กรรมการเฉยเลยกรรมการล้มลง พร้อมลุกขึ้นมาให้ใบเหลืองออกไปวิ่งไปดูทางเลย ทีมช้างได้เตะมุมแต่เอ๊ะทำไมผู้รักษาประตูของทีมช้างนายสมชายยิ่งคงนั้นมาเตะซะงั้น ทีมช้างกับดอกบัวได้แย่งกันมงจากลูกเปิดมุม นาย ฉัดเที่ยง ฉัดเที่ยง กับนายกิน สามเวลา แย่งกันมงแต่ว่านายฉัดนั้นชนะ นายฉัดได้มงไปเพื่อจะทำประตูให้ได้เลยมงไปที่ประตู แต่นายหนีผู้รักษาประตูของทีมดอกบัวก็รับไม่ได้ไม่คณามือ มีการเปลี่ยนตัวครับเบอร์แปดออกเบอร์สิบหกเข้า ของทีมดอกบัวนายนั่ง ได้เข้ามาแทนนายถือที่เป็นเบอร์แปด นายกฐินประวัติได้ยิงเล่นทาง แต่ว่ามันก็ไม่เข้าอยู่ดีโกนายหนีได้รับไม่ได้ นายกฐินมองที่โกแล้วก็เอามือกุมปากเช็ดเหงื่อ ดึงคอเสื้อขึ้นมา แล้วนาย แก่นั้นจู่ๆก็ไฟลุกขึ้นมา ยิงไป ด้วยความแรง แล้วก็เสียบเข้าซ้ายบนเข้าไปอย่างสวยงามเป็นประตู ห่างกันยังไม่ถึงสามนาที ก็ได้ยิงอีกครั้ง ยิงเต็มแรงเช่นเคย แล้วก็เป็นประตูเป็นประตูขึ้นนำถึงสองประตูในเวลาไม่ถึงห้านาที โดยที่นายแก่นั้นยิงสองประตูแล้วก็เพื่อนดีใจสองคนคือนายขอเบอร์หกแล้วก็นายเกิดเบอร์สิบเอ็ด ทดเวลาห้านาที ทีมช้างได้ยิงเช่นกัน แล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม แต่ว่าลูกนั้นเป็นลูกล้ำหน้าไม่เป็นประตู นายกฐินผู้ เช็ดเหงื่อ ไม่เข้าเลย เป็นล้ำหน้าได้ไง แล้วทีมดอกบัวก็ได้ยิงเล่นทางอีกแล้ว แต่ว่าผู้รักษาประตูนายสมชายก็รับไม่ได้ปัดได้ แล้วเสียงนกหวีดเป่าหมดเวลาก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ เริ่มครึ่งหลังมาไม่ถึงสามนาทีเลย ก็เกิดฟาวล์ขึ้น กรรมการให้ไปลูกจุดโทษโดยนายทิ้งเบอร์สองของทีมดอกบัวนั้นทำฟาวล์นายจริงจัง และผู้ที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษก็คือนายกฐินนั่นเอง และนายกฐินก็ยิงไปแล้วก็เข้าที่มุมซ้ายบนอย่างสวยงาม โกปัดไม่ถึง แล้วนายกฐินก็เฮ้อ เหงื่อออกอีกแล้ว แล้วนาย นักเตะทีมช้างได้ยิง แต่ว่า ลูกบอลมันหลุดกรอบไปไกลเลย ผู้ที่ยิงนั้นคือนายกองหนุนปัญญาไม่เข้า มีการเปลี่ยนตัวเบอร์สิบออกเบอร์สิบแปดเข้า นายนอนเบอร์สิบของทีมดอกบัวได้ออกและนายให้ได้ของเบอร์สิบแปดก็เข้าไป แล้วทีมช้างก็ได้โอกาสยิงอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันชนเสาโป๊กเข้าให้ไม่เข้า นายกองหนุนปัญญานั้นมองประตูอย่างเอ่อไม่เข้าอีกแล้ว มีการเปลี่ยนตัวเบอร์หกออกเบอร์สิบเจ็ดเข้า นายขอจนได้เบอร์หก ได้ออกจากสนาม แล้วก็ส่งนาย ทำใจให้ได้เข้าไป ของทีมดอกบัว แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวอีกแล้วเบอร์เจ็ดออกเบอร์สิบเจ็ดเข้า นายจริงจังเล่นไม่เป็นเบอร์เจ็ดของทีมช้างยูไนเต็ดนั้นออก ส่งนายนิพาน้องใหญ่มา ทดเวลาสองนาที ผู้จัดการนายศิลป์ตักบาทของทีมดอกบัว ใส่แว่นด้วย เขาเดินออกจากสนามไปซะอย่างนั้น นายกฐินเบอร์ห้าไปวัด เหงื่อท่วมตัวเลย แล้วเขาก็หมดสติกลางสนามไปเลย ไม่มีอันตรายเขาแค่หมดสติไป จบด้วยสกอร์ หนึ่งสอง ทีมช้างเปิดบ้านแพ้